EFM on T V.
เปิ้ลเมินคนเมาส์สร้างกระแสอยากดังเลียนแบบบุ๋ม พลอยไม่รู้ช่องสามจ่อซื้อตัวปูดันแทนตน ร่วมงานได้ พี่ฉอดผนึกกำลังเอ ขนห้าพระเอกซุปตา ขึ้นเวทีคอนเสิร์ต Give Me Five Concert Rate A ตูจับมือสายป่านเจสัน ตีแผ่รักต้องห้าม ส่งท้าย Club Friday The Series สี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วนะคะ กับ อี EFM on ที
ค่ะ
วี ค่ะ เจอกันแบบนี้ หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะคะ
สวัสดีพี่ดาววลิดารำรงผลด้วยนะคะ
<laughs> สวัสดีน้องแนนค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
โอเค
เทปแรก
โอเค
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
เอออย่าพูดว่าตื่นเต้นเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
เพราะว่าพี่ดาบอกว่าถ้าพูดตื่นเต้นอีกทีนึงพี่ดาจะตบหนูได้ไหมคะ หนูขอใช้คำว่าประหม่า
<laughs> พี่ เออเออโอเคได
ประหม่าเล็ก้ๆอ่ะ
ได้ถ้าอย่างนั้นพอได้ อย่าใช้คำว่าตื่นเต้นโอเค
ได้นะ โอเคค่ะ
วันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราวข่าวบันเทิงกันนะคะ ติดตามกันได้ค่ะหนึ่งชั่วโมงเต็มๆต่อจากนี้
ค่ะ
วันนี้ข่าวบันเทิงเด็ดๆทั้งนั้นเลย
แน่นอนค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของข่าวบันเทิงค่ะ มีอย่างฝากไว้นะคะสำหรับ
ยังไงคะ
ใครที่เป็นคอบันเทิงทั้งหลาย
ค่ะ
มาร่วมโหวตกันซะสำหรับ อี เอฟ เอ็ม Awards นั่นเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราได้ผู้เข้าชิงทั้ง
ค่ะ
สี่ สาขาประเภทบันเทิงมาเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นละครยอดนิยมนะคะ เพลงยอดนิยมค่ะ ภาพยนตร์ยอดนิยม ดารายอดนิยมด้วย แล้วก็รวมถึง มีครบยังเนี่ย เพลงยอดนิยมดารา
ดาราเพลงละคร
เออแล้วก็หนังภาพยนตร์ยอดนิยม
หนัง
ครบและ
ค่ะ
สี่ สาขาประเภทบันเทิง ซึ่งเราคัดเลือกมาได้ผู้เข้าชิงทั้ง ห้า แล้ว
อืม
และตอนนี้นะคะเรากำลังเก็บคะแนนกันอยู่ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถที่มาร่วมโหวตกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท อี เอฟ เอ็ม ดอท เอฟ เอ็ม ค่ะ แล้วก็รวมถึงแอปพลิเคชันซึ่งดาวน์โหลดง่ายมากมากมากเลย
ใช่ มีทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วยนะคะ
นั่นคือ อี เอฟ เอ็ม Awards นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
ค่ะเอาล่ะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของข่าวบันเทิงกันบ้างค่ะ
เอาเลยไหมคะพี่ด้า
เริ่มเลยค่ะแนนคะ
เริ่มเลยดีกว่านะคะ มาเริ่มข่าวแรกกับขวัญใจหนุ่มร็อก อย่างสาวก้อยรัชวินนั่นเองนะคะที่ก่อนหน้านี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปสวีทหวานกันเท่าไหร่เนื่องจากพี่ตูนก็งานเยอะ
อืม
สาวก้อยเองก็งานเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะ เขาบอกว่าเขาควงกันไปสวีทที่พัทยา
อืม
เออแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าประเด็นก็คือว่ามีคนแอบเอารูปของสาวก้อยเนี่ยนะคะ before after มาเปรียบเทียบกัน แล้วก็บอกว่าสาวก้อยอ่ะ
สมัยก่อนตั้งแต่ก้อยเรียนจุฬาป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ภาพ before นั้นเลยเหรอ
หนูว่านั้นไกลไปนะคะ
อ๋อ โอเค โอเค
อ่ะ ก็เปรียบเทียบกันว่า เอ๊ะ ทำไมสาวก้อยสวยขึ้น
อ่า
มีแบบว่าไปอัพหน้าใหม่มาหรือเปล่า หมอไหน
อ๋อ
เออ หรือว่าเธออาจจะแค่มีความรักก็เลยดูดีขึ้น
สวยขึ้นอย่างนี้
เออ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำศัลยกรรมเพิ่ม หรือว่าแค่ดูแลตัวเองเพิ่ม เดี๋ยวต้องให้สาวก้อยชี้แจง
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาถาม เพราะว่าเจอกี่ทีก็จมูกโด่งขึ้นโด่งขึ้น หรือว่าผอมลงหรือยังไง ก็ต้องมาอัปเดตกันสักนิดนึงนะคะ
ดัดฟัน
ดัดฟันแล้วโด่งใช่ไหมงั้นแนนต้องดัดฟัน
ใช่ดัดฟัน อู้ตายทำร้ายน้องตั้งแต่เทปแรกเลยนะคะ
อ่ะต่อค่ะ มาที่นักแสดงอีกหนึ่งคนค่ะ ที่หน้าเป๊ะมากนั่นคือพลอยเชอร์มานนะคะที่
อืม
ล่าสุดลงทุนทุบกระปุกตัวเอง ลงทุนธุรกิจเป็นผลิตผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ
ค่ะ
เขาบอกงานนี้เนี่ยใช้เงินส่วนตัวถึง ยี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว
อื้อฮือ
จัดงานแบบอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็งานนี้เนี่ยหนุ่มลูกครึ่งหวานใจของเขานั่นคือจอห์นเนี่ยก็มาร่วม congratulation ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
นักข่าวก็มาถาม เอ๊ะวันนี้มาไหม มาหรือเปล่าหรือหลบอยู่หลังเวที แต่เขาบอกว่าก็มีแอบเห็นอยู่มาให้กำลังใจ
อืมหนุ่มจอนหล่ออ่ะ
อ่า
ชอบ
หล่อหล่อน่ารักมาก
<chuckles>
แต่ว่าในงานนะคะหนุ่มจอนเขาก็เก็บตัวเงียบเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ออกมาไม่ออกมาไม่ยอมออกมาถ่ายภาพร่วมกันกับพลอยเชอร์มาน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อายสื่อหรือเปล่า หรือยังไงหรือพลอยสั่งหรือยังไง แล้วก็ไม่ขอสัมภาษณ์คู่ด้วยนะคะ หลายๆคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะสาเหตุเพราะอะไรทำไมไม่ให้สัมภาษณ์คู่
ค่ะ
และไม่ยอมถ่ายรูปคู่ด้วยเพราะอะไร
อืม
เดี๋ยวไปฟังจากปากของพลอยกันนะคะ และอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องตามข่าวเราไปถามพลอยเชอร์มานนะคะว่ามีข่าวมาค่ะว่าปูปยาเนี่ยผู้ใหญ่ของช่องสามติดต่อปูปยาให้มาเป็นนางเอกทางช่องสามเพื่อ
อือฮึ ค่ะ
มาเป็นตัวแทนพลอยเชอร์มานเออประมาณเนี้ยพลอยเชอร์มานกับเจนนี่มาปะทะกันแบบเหมือนแบบเออมีรุ่นใหม่มาบ้าง
แทนที่อย่างเงี้ยเหรอ
ให้มาแบบดูแกลนแบบเท่ารุ่นนี้บ้างอะไรประมาณนี้
เหรอ
ซึ่งพลอยเองรู้สึกยังไง เดี๋ยวเราไปถาม
พอยอมไหมอะ
ยอมหรือเปล่าก็ต้องไปถามเขาไง
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
จบเรื่องของสาวพลอยนะคะ มาที่สาวโบสาวิตรีนะคะ หรือว่าโบ เอ เอฟ ห้า นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เดือนเมษาค่ะพี่ดาเขาออกมาประกาศว่าจะแต่งงานฟ้าแลบ
ค่ะ
จริงๆก็ไม่แลบนะ
อืม
เขาก็บอกว่าเออก็ถูกใจแล้วก็ไม่รู้จะรออะไรนะคะ ก็เลยบอกว่าจะสละโสดเข้าพิธีวิวาห์กับเอ่อเป็นคนหนุ่มนอกวงการนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่
ที่เป็นหนุ่มในเครื่องแบบ
ถูกค่ะ
เราก็เลยจะไปถามความคืบหน้าเกี่ยวกับงานวิวาห์นี้กันซะหน่อย เพราะว่ากำหนดการของงานมั่นเนี่ยออกมาแล้วว่าจะเป็นวันที่แปด
อืม
กันยายนนี้
ค่ะ
ซึ่งสาวโบจะมีการเข้าคอร์สเจ้าสาวนะคะ อาบน้ำแร่แช่น้ำนมอะไรหรือเปล่า
เออ เตรียมเตรียมแต่งงานก็ต้องมีการเข้าคอร์สเจ้าสาวสักนิดนึง
อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่ทราบ เพราะว่าหนูไม่เคยแต่งงาน
ผิวผ่อง <laughs> มีบ้างมีบ้าง
พี่ด้าเข้าคอร์สไหมคะ พี่ด้าเอง เหรอ
พี่ก็ฉีดเน้นฉีดโบท็อกซ์เอา อะไรอย่างนี้เข้าคอร์สพี่
<laughs>
ค่ะ เอามาต่อที่อีกหนึ่งสาวค่ะนั่นคือไอซ์ปรีชยานั่นเองค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุรถชนเมื่อครั้งก่อนนู้นนะคะ ก็ส่งผลให้ไอซ์ปรีชยาเนี่ยก็ต้องพักงานมาช่วงหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่างานนี้นะคะ เขาเคลียร์กับคู่กรณีเรียบร้อยแล้วหรือยังค่ะ แล้วก็มาพูดถึงโปรเจกต์ที่กับทาง จี ที เอช ด้วยว่ามีโปรเจกต์อะไรอีกไหม
ค่ะ
ส่วนจะเป็นอะไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ทางไอซ์มาอธิบายกันละกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งงานนี้ค่ะ อีกหนึ่งประเด็นคือไอซ์เนี่ยโดนเมาส์ว่าเธอเป็นสาว party girl เอะอะชอบปาร์ตี้ปาร์ตี้อย่างเงี้ย
อืม แต่มันก็วัยเขาไหม
จริงหรือเปล่าว่าชอบไปปาร์ตี้นะคะ รวมไปถึงเรื่องราวของหัวใจค่ะ
ค่ะ
ที่มีข่าวว่าคบหากับหนุ่ม นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ ชื่อว่าทัศน์นั่นเอง ซึ่งงานนี้ได้ข่าวว่า happy in love กันมาก ๆ เลย ไอซ์เนี่ยไปฝากตัวครอบครัวของฝ่ายชายแล้วด้วยเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ไอซ์มีคำตอบด้วย
เรียบร้อย ได้ค่ะ แล้วก็มาถึงสาวอีกคนนึงนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เป็นกระแสมากเลยนะคะสำหรับสาวเปิ้ลไอรินค่ะ ซึ่งเธอก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็เป็น sexy star แต่ว่าช่วงหลังมีคนที่ออกมา
อืม
ก็คือตัวเธอนั่นแหละพอมีเรื่องราวต่างๆนะคะก็มี
ค่ะ
แฟนคลับแล้วก็แฟนคลับแล้วก็แฟนๆเนี่ยให้กำลังใจเธอมากมาย ก็เลยได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของเธอ ที่ว่าเธอก็เป็นคนธรรมะธรรมโมเหมือนกันนะคะ
อืม
ซึ่งล่าสุดสาวเปิ้ลไอรินก็ได้เดินหน้ายื่นหนังสือถึงคสช.ให้ดำเนินการกวาดล้างการค้าประเวณีแล้วก็การค้ามนุษย์ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเธอบอกว่าเรื่องนี้เธอดำเนินการอย่างจริงจังมานานกว่าหนึ่งปีแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีใครรู้ ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้ก็ต้องมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะ
อืม
แต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
หลายคนมองว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่เนี่ยทำไปเพื่อสร้างกระแสให้ตัวเองมีงาน ไม่ได้ตั้งใจทำเพื่อสังคมนะคะ แล้วก็มีคนเมาส์ว่าสาวเปิ้ลเนี่ยนะคะเลียนแบบพฤติกรรมทุกอย่างทุกกระเบียดนิ้วของพี่บุ๋มปนัดดามาเป๊ะเลยทั้งการยื่นเรื่อง
อืม ค่ะ
ต่างๆนะคะ รวมไปถึงการประกาศว่าเธอจะไม่รับงานเซ็กซี่เรี่ยราดอีกแล้ว
อืม อ๋อ เหมือนแบบทับลายกัน
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากของเปิ้ลไอรินเลยนะคะ
ค่ะ
จริงแล้วติดต่อมาหมดเจ็ดเรื่องด้วยกันนะคะ แต่ว่าเปิ้ลรับจริงๆก็อยู่ที่สามเรื่องนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้อยากจะทำตัวให้ยุ่งอะไรมากมาย รับงานแต่พอเพียงก็พอค่ะ จริงๆแล้วเปิ้ลไม่ได้รับงานที่เซ็กซี่มากเกินไปในหนังกับละครอยู่แล้วนะคะ ที่เห็นเซ็กซี่เซ็กซี่ก็คือบนพรมแดงกับถ่ายหนังสือ อะไรที่เป็นเซ็กซี่สุดก็คือเรื่องกากี ซึ่งจริงก็ใช้ stand-in เซ็กซี่สุดของเปิ้ลในหนังก็คือแค่เกาะอกอะไรอย่างนี้เองไม่เคยโป๊เปลือยอะไรในหนังอยู่แล้วอะค่ะ เปิ้ลก็อยู่ในกลุ่มการต่อต้านสิทธิการค้ามนุษย์มาตั้งนานแล้ว เราก็มองว่าอาชญากรรมการค้ามนุษย์นี่เป็นอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็จริงๆแล้วโดนละเลยมานานเป็นการล่วงละเมิดสิทธิเด็กแล้วก็สตรีนะคะ จริงๆถ้าเผื่อเรามีส่วนอะไรในการต่อต้านได้ในการรณรงค์หรือการเข้าไปช่วยเหลือในการบริจาคได้เงี้ยค่ะเปิ้ลก็ช่วยเหลือเต็มที่แล้วก็ทำมาตั้งนานแล้วค่ะ เราก็ไม่คิดว่าเรื่องของการตั้งใจจะทำดีให้สังคมเป็นเรื่องของการสร้างกระแสนะคะ อย่าไปมองเป็นคนละเรื่องกันนะคะ จริงๆแล้วต้องรู้สึกดีใจกับคนที่เขาอยากจะทำดีให้สังคมมากกว่าค่ะ
ไม่มีปัญหาค่ะกับคู่กรณีก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือไม่ต้องขึ้นทรงขึ้นศาลอะไรอีกต่อใช่ไหมครับ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
มีเรามีแบบให้อะไรเขาเป็นสินไหมหรือว่าอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เป็นค่าเสียหายค่ะ ก็รับผิดชอบเรื่องเอ่อรถที่เสียหายไปค่ะ เพราะว่ารถของเขาก็เสียหายเหมือนกัน ไม่บ่อยเลยค่ะ แต่ว่ากินข้าวอย่างเงี้ยมีบ้างค่ะ แต่ไม่ได้ไปไหนเลย
หลายคนเลยบอกว่าเอ้ยมันเป็นสาวปาร์ตี้หรือเปล่า
ไม่แน่ ไม่น่าจะใช่ <laughs> ไม่น่าจะใช่ ก็ดีค่ะ ก็ราบรื่นดีค่ะ เคยได้แล้วแหละจริงๆ จริงๆเราก็ไปไหนด้วยกันแบบไม่ได้ปิดบังแล้วนะ
คบมากี่ปีแล้ว
อุ้ยสามแล้วค่ะ
พอบอกชื่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ <laughs> ชื่อทัศน์ค่ะ เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว
คือทั้งสองฝ่ายก็ไฟเขียว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้วก็ plan ไปแบบว่า ก็โชคดีมี wedding planner ที่เก่งค่ะ แล้วก็น้องเขาก็ช่วยช่วยคลายความเครียดเราได้บ้าง แต่ว่าตอนนี้ก็ก็ก็อย่าง list แขกเนี้ยเราก็เอ๊ะเราจะตกหล่นใครไหมอะไรไหมก็ panic ค่ะ <laughs> เอ่ออย่างวันไหนไม่มีงานส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยแหละค่ะวิ่งวุ่นเรื่องเรื่องเรื่องงานแต่ง แต่ว่าก็สนุกดีค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับกับว่าที่ <laughs> เจ้าบ่าวด้วย
คืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าน่าจะได้ไปสักเจ็ดสิบแปดสิบอะไรแล้วล่ะค่ะ ก็เหลือ detail ส่วนใหญ่ detail เนี่ยแหละ
พรีเวดดิ้งถ่ายไปเรียบร้อยยัง
ยังเลยค่ะ น่าจะ plan น่าจะถ่ายช่วงกันยาค่ะ วันหมั้นเนี่ยแปดกันยาแน่ๆละค่ะ แต่ว่าวันแต่งเนี่ยก็ก็มีมีในใจอยู่แต่ว่ายังยังเดี๋ยวรอ confirm อีกทีนึงค่ะ แล้วก็เรื่องฮันนีมูนเนี่ยค่อยว่ากันรอเคลียร์งานอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยฮันนีมูน
แสดงว่ายังไม่ใช่ในปีนี้แน่นอน
น่าจะยังหรือถ้าถ้าปีนี้ก็อาจจะช่วงแบบหน้าหนาวแบบคริสต์มาสปีใหม่หรืออาจจะคือช่วงบางระจันปิดแล้ว
ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มันเป็นธุรกิจของเราเองอย่างเต็มตัว แล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็เรียกว่าท่าน ซี อี โอ ท่าน ซี อี โอ แล้วก็แบบเฮ้ยไม่คุ้นนะ
แง้มได้ไหมคะลงทุนกี่หลัก
เยอะ
แปด
แปด
มากกว่า
เอาเอา
มากกว่า
สิบล้านอย่างเงี้ย
มากกว่าสิบมากกว่าสิบคือช่วงนี้เขาบินมาคุยเรื่องงานที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนแรกก็ลังเลไม่อยากให้มาเพราะเดี๋ยวจะเกิดการสับสนมากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผมเข้าใจพลอยนะเออแต่ว่าแต่ว่าไม่ให้เขามาเลยก็ใจร้ายอะไรเงี้ยพลอยไม่อยากมานั่งแบบให้คนไปพูดว่าโอ๊ยถือโอกาสอะไรเงี้ยเปิด เปิดตัวอาหารเสริมแล้วก็เปิดตัวแฟนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แต่ว่าเขาก็เคยมาแล้วในงานเปิดตัวหนังคือน้องอะรู้จักอยู่แล้วแต่ถ้าเข้ามาช่องสามทุกคนน่ะยินดีหมดแต่ว่าถ้าจะจะประเด็นว่ามันมามามาแทนเราคือเหมือนชมพู่อะตอนชมพู่มาก็ก็บอกว่าพลอยพลอยตีกับชมพู่หมั่นไส้ว่าชมพู่มาแทนพลอยก็เหมือนกันถ้าจะมีน้องปูมาก็คงบอกว่าก็มีปัญหากับพลอยหรือว่าพี่นุ่นมาเล่นช่องสามก็มีปัญหากับพลอยทุกคนมีปัญหากับพลอยหมดอะไรเงี้ยคือจริงๆแบบว่าเข้าใจอ่ะแบบเออต่อให้ใครมามีปัญหาอะไรเงี้ยแต่คือลองไปแต่คำตอบนี่คือพลอยตอบไม่ได้เพราะพลอยเป็นลูกจ้าง
ไม่ค่ะเป็นพักผ่อนล้วนๆเลยค่ะ
เห็นเอากีตาร์ไปด้วย
อือฮึ
เลย
มันเรียกว่าอะไรดีอะคือเป็นเป็นทริปพักผ่อนที่เราแบบว่าอยากจะไปนั่งเล่นกีตาร์ฟังเพลงผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรค่ะก็เป็นคนฟังเหมือนทุกๆคนค่ะ
เหมือนเราเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ตูนเขาด้วย
เรียกว่าเป็นกำลังใจดีกว่าค่ะไม่มีค่ะไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ล่าสุดมีคนมาเอารูปอะค่ะก่อนและหลัง คือเอารูปหลังจากนี้แล้วก็มาเทียบกับเราปัจจุบันอีก
ก็เขาก็ทำอย่างนั้นกันมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะก็เป็นเรื่องปกติค่ะอือฮึ
ซีเรียสไหมคะที่แบบมีข่าวแบบนี้มาต่อเนื่องตลอดเลยค่ะพี่ก้อย
ก็แล้วแต่คนจะพูดละกันค่ะเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการทำหน้าหรือทำศัลยกรรมเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรเลยสมัยนี้
ค่ะ แต่โหดร้ายมากเลยนะ วี ที อาร์ ล่าสุดเมื่อกี้ที่เอารูป before after มา และไอ้รูป before อ่ะ
เห็นป้าบอกแล้วว่าต้องเอารูปสมัยเรียนมาแต่เรียนมหาลัยกับโตแล้วมันก็ต่างกัน
เออ อ่ะเอาอินเสิร์ตรูปสมัยเรียนพี่ด้ามาเลยค่ะ
พังมากบอกเลย <laughs> พังมาก
แต่สวยเขาทำแล้วสวยขึ้นนะคะ
อ๋อ
ชีวิตดีขึ้นก็ไม่เห็นเป็นไรเลยจริงป่ะ
ใช่ถ้าทำแล้วสวยโอเค
อืม
ตอนนี้อ่าเขาเรียกว่านวัตกรรมต่างๆมันก็ดีมากขึ้นก็ทำให้คนสวยขึ้น
ค่ะ อืม
ดูเพลินๆก็เก๋ดี
แต่สำหรับหนูหนูแอนตี้ศัลยกรรมนะ
ได้อย่าให้เห็นว่าจมูกโด่งนะคะแนนค่ะโอเคเอาละเร็วๆนี้พบกันหน้าใหม่แนน coming soon อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามามีรายการอีกหนึ่งรายการมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะนั่นคือรายการสอนอแสนแสบนั่นเองไขคดีบัน่เทิงแสบแบบสดๆค่ะติดตามชมกันได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ วันนี้ประเดิมเทปแรกไปแล้วนะคะมีเหล่านักแสดงจากฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่นสองมาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะก็เจอกับพิธีกรก็จะมีดีเจอ๋อง
ค่ะ
เผือกนะคะบุโกะพี่เป้อาร์ตแล้วก็ซันเดย์
อือหือ
มาปะทะทีมกันสนุกแน่นอนค่ะ
นี่แมนทุกคนเลยนะคะเนี่ย ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ
แมน แล้วเป็นแบบ
โดยเฉพาะซันเดย์นะคะ
ซันเดย์แมนมากบุโกะบุโกะก็เป็นผู้ชายแมนแมนหวานหวาน
<laughs> จริงจริงจริง
ค่ะรายการสนุกยังไงจะสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนเขาจะไขคดีเด็ดๆยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
สอนอแสนแสบไขคดีบันเทิงแสบแบบสดๆ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงถึงบ่ายสองทาง gmm Channel
นะคะ
วันนี้ค่ะ ก็ช่วงนี้พักเบรกสักครู่นะคะ
ค่ะ
ช่วงหน้าเรามีแถลงข่าวคอนเสิร์ตที่รวมซุปตาเด็ดๆไว้เยอะมากมายเลยนะคะ ส่วนจะมีใครบ้าง เดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
รู้หรือไม่ Did you know?
วันนี้ฝนมีคำถามมาฝากผู้ชมทางบ้านนะคะคำถามฝนก็คือ ฝนเกิดวันที่เท่าไหร่คะ ข้อแรก ยี่สิบ มิถุนา ข้อ สอง สิบแปด สิงหาค่ะ
E F M on T V.